งานใหญ่ใช่หรือเปล่าคะวิ แม้ว่าหลายอย่างยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนว่าน้องลิซ่าจะต่อสัญญากับทาง YG หรือเปล่านะคะ แถมมีอีกข่าวลือว่าเจนนี่ก็อาจจะไม่ต่อสัญญาอีกด้วย อะไรยังไงเนี่ยเราก็คงจะต้องรอดูกันไปค่ะ เพราะว่าแม่จีนเขาไปสืบมาให้มาได้แค่นี้ YG ค่ะบอกว่าเป็นเพราะว่าทัวร์แล้วก็ตารางงานส่วนตัวของน้องลิซ่าที่มันแน่นมากเนาะก็ไม่เกี่ยวกับว่าจะเซ็นสัญญาหรือไม่นะคะ ที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเพราะว่ายังไม่ว่างอะไรแบบนี้หรือเปล่านะก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็รอดูกันไปสำหรับเดือนหน้าเนี่ยก็คงจะทราบผลว่าหมู่หรือจ่านะคะคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆค่ะ ตอนนี้เนี่ยหุ้นของ YG ร่วงระนาวเลยค่ะ บ่งบอกให้รู้ว่าถ้าไม่มีน้องลิซ่า YG เนี่ยสะเทือนแน่ๆ ก็ขอให้น้องค่ะได้ต่อรองได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าหนูจะเลือกอะไรค่ะ เราก็พร้อมจะยืนเคียงข้างอยู่เสมออยู่แล้วเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นงานใหญ่อีกด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นทางคุณพ่อ JC babin ค่ะ มีการมาแจ้งข่าวว่ามีไปประชุมนะคะ ร่วมกันกับ tag heuer แล้วก็ Tiffany and Co เป็นการประชุมนะคะของทาง แอล วี เอ็ม เอช เกี่ยวกับนาฬิกาแล้วก็จิวเวลรี่ หรือว่าที่น้องลิซ่าบินไปปารีสเพราะว่ามีงานใหญ่คำตรงนะคะที่คุณพ่อ JC babin ค่ะ มีการแซวตัวเองนะคะบอกว่าเป็นเพียงพนักงานเท่านั้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ คิดว่าเบื้องหลังเนี่ยเอ่อก็น่าจะมีการคุยงานกัน จริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่า Bulgari tag heuer แล้วก็ Tiffany and Co ค่ะ ก็เจ้าของเดียวกันทั้งนั้นอยู่ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช นะคะ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันไปค่ะ จะมีงานใหม่ๆของน้องลิซ่าเกี่ยวกับนาฬิกาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยออกรุ่นที่เป็น Limited Edition เนอะน้องลิซ่ามีส่วนร่วมในการออกแบบนะคะ เห็นว่าขายแบบว่าขายดีมากๆอะโซเอาภายในไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ ก็ขายหมดเกลี้ยงกวาดไปได้ สองร้อย กว่าล้านกันเลยทีเดียวนะ ปีนี้ก็อาจจะมีการออกแบบงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะคะใหม่ๆค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า